คลิปนี้สาวน้อยก็พามาเลาะท่ง เลาะท่งเข้ามาในห้วยมาหาเบิ่งหน่อไม้จ้า เนี่ย โอ้ คันแดดออกกะเริ่มอยากเลาะห้วยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเย็นจ้า เบิ่งแน่ โอ้ น้ำห้วย น้ำใสไหลเย็น สาวน้อยมาส่องเบิ่งหน่อไม้จ้า หลังจากมานาให้อาหารกบอาหารปลาแล้ว แล้วก็หาฟืน หาฟืนได้เต็มอันตะกร้ารถแล้วก็มาหาแนวกินค่ะบัดนี้นะ ไปยามโต่งบ่ได้หยัง สาวน้อยก็เลยมาส่องเบิ่งหน่อไม้ นี่จะเห็นอยู่พี่น้องจ้า หน่อไม้นะ หน่อไม้ โอ้ เดี๋ยวสาวน้อยสิสับเอาซะก่อน สาวน้อยสับเอาหน่อไม้ซะก่อนเด้อจ้า โอ้ย หนามหลายพี่น้องจ้า โอ้ย โอ้ย ที่ทางนั้นเนาะ หน่อไม้นี่ เอาได้อยู่บ่ สิสับยากจักหน่อยเนาะ เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นอยู่ในหลืบค่ะ อู้ มดแดง โอ้ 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 อุ้ย มดแดงหลาย นี่ หักแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง ได้หน่อไม้ ได้หน่อนึงแล้วค่ะ โอ้ เห็นอยู่นี่อีก เดี๋ยวเอาอีกก่อน ตัวนี้หน่อน้อยจ้ะ นี่ ไป เดี๋ยวเราไปหาต่ออีกสักก่อนค่ะ ออกจากกอนั้นมาแล้ว สาวน้อยก็มาแวะเบิ่งกอนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ อยากสูงแล้วพี่น้องจ๋า นี่ หน่อนี่ โอ้ย นี่ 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 โอ้ ก็อยากมืดจักหน่อยเนาะ เบิ่ง อุ้ย เออ นี่ หน่อนี้ค่ะ นี่ กะสิฮกๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายกะลำบาก <laughs> เป็นป่าหน่อไม้ค่ะ นี่ หน่อนี้สูงละ กะสิเอาคือกันค่ะ สาวน้อยสิหักเอาเลยเนาะ หน่อนี้เนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่ ได้เลย เดี๋ยวเลาะเข้ามาเบิ่งทางในเบิ่งดู ว่าสิมีบ่ โอ้ย ม่นไปทั่ว มึงดู ทางนี้มีบ่ โอ้ย ทางนี้บ่ออกค่ะ แต่ว่าซุ่มๆ เลยค่ะ ฝนตก แต่ว่ามันก็หลายคนหาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันเลาะห้วย ทางนี้เป็นเขตแดนเฮา ส่วนทางนั้นก็เป็นเขตแดนทางของเพิ่นค่ะ บางทีเพิ่นก็ข้ามมาหาเนาะ หาอยู่หากินนำกันบ่ว่ากันค่ะ เออ เพิ่นก็หา เฮาก็หา <laughs> คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้เนาะ เลาะท่งเลาะห้วยหาหน่อไม้จ้า หาอยู่หากิน ในแต่ละมื้อได้หยังก็กินอันนั้นแหละค่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อจ้า